สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพยากรณ์ผู้ที่เกิดทั้ง สิบสอง ราศีกันนะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรามาถึงชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูแล้วค่ะ ผู้ที่เกิดวันที่ สิบหก ธันวาถึง สิบสี่ มกรามาดูนะคะว่าชาวราศีธนูหรือลัคนาธนู จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เราจะใช้ศาสตร์มหัศจรรย์โดมิโนในการพยากรณ์เราจะพยากรณ์กันแบบจักรราศีโดยใช้แผ่นธรรมศิลป์ในการกำหนดตำแหน่งต่างๆ ดังนั้นมาดามขออนุญาตชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูทุกท่าน ขอเป็นตัวแทนเปิดโดมิโนแทนคุณ โดมิโนรู้อะไรก็ขอให้บอกออกมาด้วยเถิดว่าชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ชิ้นแรกในตำแหน่งตัวตนของชาวราศีธนูได้ แปดสาม นะคะ ชิ้นต่อมาการเงินได้ เก้าแปด ชิ้นต่อมาสหัชชะเพื่อนฝูงพี่น้องได้สองหก ตำแหน่งต่อมาสหัชชะได้ห้าห้า ตำแหน่งต่อมาปุตตะนะคะได้หนึ่งหก ตำแหน่งต่อมาอลิได้เก้าห้า ปัตตนิได้ห้าสอง มรณะได้ห้าศูนย์ สุภะได้สองแปด กัมมะนะคะได้สองสอง ลาภะ ลาภะได้หนึ่งหนึ่ง วินาศนะคะได้เจ็ดเจ็ดอ่ะเรามาดูกันในตำแหน่งตัวตนของชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูเขาบอกว่าในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์เนี้ยเป็นช่วงที่อารมณ์ร้อนนะทำอะไรคิดเร็วนะคะเป็นช่วงของการที่เรียกว่ากล้าเสี่ยงเสี่ยงที่จะทำบางคนก็เสี่ยงที่จะลงทุนบางคนก็เสี่ยงที่จะทำอะไรที่ไม่เคยทำหรือบางคนก็อาจจะเป็นนักเสี่ยงโชคก็ได้อาจจะทำอะไรเกี่ยวกับธุรกิจสีเทาๆสีดำๆก็ได้ หรือบางคนก็อาจจะเป็นช่วงของความ <coughs> ใจร้อนกล้าได้กล้าเสียกล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจลงทุนนะคะลงทุนแบบชนิดที่เรียกว่าใจใหญ่ใจถึง หรือบางคนก็ต้องหมายถึงการใจร้อนวู่วามเจ้าอารมณ์ก็ต้องระมัดระวังคิดเร็วทำเร็วตัดสินใจรวดเร็วโดยที่บางทีมันอาจจะมีทั้งผลดีและผลเสียมาถึงตัวคุณได้ด้วยเช่นกันบางคนเนี่ยโมโหปี๊ดปุ๊บพูดเลย โดยที่ไม่ยั้งคิด มันก็จะทำให้คุณเดือดเดือดเนื้อร้อนใจได้ด้วยเช่นกัน ดังนั้นน่ะ บางคนก็อาจที่จะเดือดร้อนเพราะคนที่คุณรัก เพราะพวกพ้องลูกน้องบริวารของคุณ หรือเพื่อนซี้เพื่อนสนิทของคุณ ทำให้คุณเดือดร้อนได้นะคะ ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์เนี้ยต้องบอกว่าเป็นเดือนแห่งความรักก็จริง แต่ชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูเนี่ยค่อนข้างที่จะถูกมองว่ามีเสน่ห์เจ้าชู้แต่อารมณ์วู่วาม ขี้หึงขี้หวงด้วยนะคะ มาดูตำแหน่งต่อมาดีกว่าการเงิน การเงินได้ เอ่อ เก้าแปด เก้าแปด ในที่นี้เขาบอกว่าอาจจะดู drop ๆไปสักนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องการเงิน หรืออาจที่จะเป็นช่วงของการที่เรียกว่าการเงินจะเข้ามาแบบ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะค่อยเป็นค่อยไป ไม่ได้หวือหวา ไม่ได้เข้ามาแบบก้อนโต ไม่ได้เข้ามาแบบเยอะแยะมากมาย หรือบางคนนะคะ ก็อาจที่จะหมดไปกับเรื่องเรื่องการเรียนนะคะ บางคนอาจจะเรียนด้วยตัวเอง หรืออาจที่จะบางคนหมดไปกับกับลูกกับหลาน กับคนที่ตัวเองรัก หรือบางคนไม่มีลูกไม่มีหลาน ไม่ได้หมดไปกับเรื่องการเรียน ก็ระวังหมดไปเรื่องเกี่ยวกับความรักนะคะสำหรับในช่วงเดือนแห่งความรักอ่ะ บางคนก็อาจที่จะสายเปย์นะคะ เป็นพ่อบุญทุ่มแม่บุญทุ่มเนี่ย ก็จะทำให้คุณเก็บเงินไม่อยู่ เป็นช่วงจังหวะของการเก็บเงินไม่อยู่ แต่บางคนต้องระวัง คุณอาจจะหมดไปกับ เอ่อ อบายมุขต่างๆ การพนันต่างๆ ที่จะทำให้คุณสามารถหมดเนื้อหมดตัวได้นะนะคะ ตำแหน่งต่อมา ตำแหน่งสหัชชะ เพื่อนฝูงพี่น้อง พี่น้องต้องเป็นพี่น้องคนที่ถัดจากคุณลงไป ถ้าคุณเป็นคนเล็กหรือเป็นลูกคนเดียวก็ฟังแต่ตำแหน่งเพื่อนฝูงอย่างเดียวนะคะ หรือถ้าเกิดคุณมีพี่น้องหลายคนก็ต้องเป็นพี่น้องที่ว่าตัวคุณแล้วคนที่ถัดจากคุณลงไป เท่านั้นเอง ทีนี้ได้สองหก สองหกเขาบอกว่าเพื่อนฝูงพี่น้องในที่นี้ เอ่อ ต้องบอก ถ้าเรามามองที่เพื่อนฝูง เพื่อนฝูงอาจจะคาดหวังนะคะ อาจจะคาดหวังที่จะเข้ามาขอความช่วยเหลือจากเรา หรืออาจที่จะชวนเราลงทุนร่วมหุ้นถามว่าดีไหม มันดีแค่ช่วงแรก แล้วจากนั้นไปไม่ ไม่ค่อยโอเค อาจจะเป็นช่วงของการที่เรียกว่าเริ่มมีความรู้สึกว่าถ้าทำไปแล้วมันได้ผลประโยชน์ ลงมือทำคุกคี ต่อให้คุกคีลงไปทำลงไปคุกคีด้วยตัวคุณเองเนี่ย มันก็จะมีปัญหาเรื่องการเงินตุกติกเกิดขึ้นได้นะคะ ส่วนสำหรับเรื่อง พี่น้องพี่น้องเขาบอกว่าในที่นี้ถามว่ารักกันไหมก็รักกันแค่เพียงชั่วครู่ชั่วคราวเจอหน้ากันก็ดูว่ารักกันดีแต่ลับหลังกันก็อาจจะไม่ค่อยรักไม่ค่อยได้นึกถึงก็ได้แต่ก็ไม่ถึงขั้นแบบว่าโจมตีใส่ร้ายกันไม่ใช่แบบนั้นนะคะอาจจะเป็นช่วงเจอหน้ากันก็จะรู้สึกว่าเอ้ยรักกันเอออันนี้ก็เป็นพี่น้องที่เรารักนะมันก็จะ มันจะเป็นแค่ประเดี๋ยวประดาวไม่ได้รักกันแบบยาวนานแต่ทีนี้ถ้าถามถึงเรื่องยวดยานพาหนะที่เราใช้หรือการเดินทางไปติดต่องานในจังหวัดใกล้เคียงหรือระยะใกล้ๆนะคะเขาบอกว่ายวดยานพาหนะแม่ยานางรถดีนะไหว้แม่ยานางรถซะหน่อยนะคะ ซื้อพวงมาลัยก็ได้ ซื้อพวงมาลัยเอ่อ ก็ <coughs> ถ้ามันเป็นดาวเรืองมันจะร่วงเลอะเทอะรถก็เอาเป็นพวงมาลัยกุหลาบนะคะ หรือไม่ก็ สวดมนต์ตอนขึ้นนั่งบนบน หน้าพวงมาลัยพวงมาลัยรถแล้วเนี่ยให้สวดมนต์สวดคาถาหลวงพ่อโสธรทุกครั้งก่อนออกเดินทางจะยิ่งดีนะคะแต่ถ้าใครไปติดต่อเรื่องธุรกิจหน้าที่การงานของคุณที่ไปติดต่อจะประสบความสำเร็จไหมเดินทางก็ปลอดภัยนะคะไปกลับโดยสวัสดิภาพไปติดต่อธุรกิจ การงานของคุณเนี่ยคุณต้องพยายามปิดจ็อบให้ได้ในตอนที่ไปเลยนะเพราะว่าเขาจะสนใจในตอนนั้นแต่ถ้าเขาบอกว่าอุ้ยสนคือเราจะมองออกเลยจากประกายตาเขาว่าเขาจะมีความรู้สึกว่าเหมือนสนใจแต่ถ้าเขาขอว่าเออเดี๋ยวคราวหน้ามาค่อยเซ็นสัญญาหรือค่อยตกลงเขาจะเปลี่ยนใจเพราะฉะนั้นคุณต้องปิดจ็อบให้ได้ในตอนนั้นเลยแล้วเขาจะไม่มีโอกาสเปลี่ยนใจนะคะตำแหน่งต่อมา เอ่อพันธุความสัมพันธ์ในครอบครัวได้ห้าห้าต้องบอกก่อนว่าครอบครัวเนี้ยรักกันมีความซื่อสัตย์มีความเอ่อก็เป็นความรักที่ซื่อสัตย์ต่อกันโดยเฉพาะพ่อแม่นะคะก็คือ คู่ครองของเราที่อยู่ในครอบครัวรักกันดีซื่อสัตย์กันดีเพียงแต่อาจจะจู้จี้จุกจิกกันไปสักนิดนึงโดยเฉพาะพ่อแม่ ก็อาจจะจู้จี้จุกจิกเราลูกหลานก็อาจจะเป็นเราไปจู้จี้จุกจิกจนเขามีความรู้สึกว่าอึดอัดใจนะคะแต่ถามว่ารักใคร่กันดีไหมรักใคร่กันดีไม่ออกนอกลู่นอกทางแต่อาจจะจู้จี้จุกจิกพูดเยอะไปสักนิดนึงหรือบางคนก็อาจจะหมายถึงการที่เรียกว่า เอ่อ อาจจะหมายถึงการเจ้าระเบียบมากเกินไปทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่มากเกินไปมันก็เลยถามว่ารักกันดีแต่ก็มีปัญหา ทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างแหละตามภาษาลิ้นกับฟันนะคะตำแหน่งต่อมาปุตตะปุตตะเขาบอกว่าโครงการใหม่ๆโอกาสดีๆที่จะเข้ามามีไหมได้หนึ่งหกมันอาจที่จะบางคนอาจจะมีโอกาสดีๆเข้ามาแล้วแต่จะโอกาสมันจะหลุดมือไปแต่บางคนเหมือนจะได้ไม่รู้จะได้ไหมนะโอกาสดีๆอันนี้เราจะได้หรือเปล่าไม่รู้เลยคุณจะได้แบบไม่คาดคิด ส่วนใครที่มีโครงการใหม่ๆที่คิดจะลงมือทำเบรกๆไว้ก่อนก็ได้ทำไปมันอาจจะยังไม่ประสบความสำเร็จนะคะ สำหรับใครที่อยากรู้ว่าอุ๊ยฉันจะมีโอกาสมีคู่ไหม เนี่ยเดือนแห่งความรักแล้วจะมีใครเข้ามาไหมสำหรับคนโสดเขาบอกว่าถ้าถามถึงว่าจะมีคนเข้ามาไหม อาจจะเข้ามาแบบเราไม่คาดคิด นึกไม่ถึงว่าคนนี้จะชอบเรานึกไม่ถึงว่าคนนี้จะมาสนใจเรามันจะมาในลักษณะนั้นมาแล้วก็ยังสามารถ สนับสนุนเราได้ช่วยเหลือเราได้อาจจะไม่ได้ช่วยเหลือเรื่องการเงินก็จะช่วยเหลือด้านความคิดเห็นได้นะคะตำแหน่งต่อมาอริอุปสรรคติดขัดการขัดแย้งต่างๆหรือแม้กระทั่งเจ้ากรรมนายเวร ได้ห้าเก้า ห้าเก้าในที่นี้ก็บอกว่าคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามคุ้มครองเพราะฉะนั้นเจ้ากรรมนายเวรก็ไม่ได้คิดที่จะทำอะไรคุณแต่คุณมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีมากยิ่งขึ้นขอให้คุณต้องสวดมนต์นะคะในที่นี้เขาบอกว่าอุปสรรคติดขัดหรือการขัดแย้งต่างๆหรือแม้กระทั่งเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยจะไม่ทำร้ายหรือจะยังไม่ทำอะไรคุณในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ขอแต่เพียงชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูสวดมนต์ให้สม่ำเสมอสวดจะจะสวดเช้าก็ได้จะสวดเย็นก็ได้จะสวดกลางคืนก็ได้แต่ขอให้สวดมนต์ แล้วมันจะทำให้ชีวิตของคุณหรืออุปสรรคติดขัดต่างๆมันจะไม่เกิดขึ้นตำแหน่งต่อมาปัตตนินะคะความรักสำหรับคนมีคู่ได้ห้าสอง ห้าสองในที่นี้เขาบอกว่าความรักสำหรับคนมีคู่มันมีปัญหา มันกำลังมีปัญหาปัญหาที่มาไม่ได้มาจากตัวคุณสองคนแต่ปัญหาที่มามาจากผู้หลักผู้ใหญ่บางที ตัวเราไปมีปัญหากับพ่อแม่แฟนหรือตัวแฟนมามีปัญหากับพ่อแม่เรามันก็เลยกลายเป็นว่ากำลังมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่คอยจ้องจับผิดนะคะมันทำให้เราเกิดความอึดอัดใจเกิดขึ้นได้ ทีนี้ในตำแหน่งเนี้ยเขาบอกว่า เอ่อถ้าเป็นเจ้านายหรือหัวหน้างานเจ้านายหัวหน้างานเนี่ยอาจจะเป็นช่วงของการที่กำลังจ้องจับผิดคุณอยู่นะ คุณจะทำอะไรก็ตามต้องมีความกระตือรือร้นทำอะไรที่มันเสมอต้นเสมอปลายไม่ใช่ต่อหน้าขยันลับหลังขี้เกียจไม่ทำเขาก็กำลังที่จะแอบจับตาดูคุณอยู่หรือแอบอาจจะแอบติดกล้อง ติด เอ่อ กล้องวงจรปิดโดยไม่ให้คุณรู้ก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำอะไรที่มันซื่อสัตย์ ยุติธรรมตรงไปตรงมาบอกได้เลยว่าเจ้านายเขาก็ถ้าดูแล้วเราไม่ได้เป็นอย่างนั้นเขาก็จะ ไม่ได้ติดใจที่จะทำอะไรคุณนะคะเพียงแต่ส่งเสริมผลักดันยังนะทีนี้ถ้ามาถามถึงศัตรูลับๆทำอะไรได้ไหมเอ้ยศัตรูเปิดเผยทำอะไรได้ไหมศัตรูเปิดเผยทำคุณได้แล้วก็เป็นศัตรูที่เก่าแก่มานานแล้วด้วยนะคะหรืออาจจะเป็นคนเก่าคนแก่ก็ได้ที่ทำงานอยู่นานแล้วถามว่าทำอะไรได้ไหมเขาจะไปยุให้เจ้านายหัวหน้างานผู้หลักผู้ใหญ่คอยจับผิดคุณซะมากกว่าหรืออาจจะไปฟ้องนู่นฟ้องนี่ทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่เข้าใจคุณผิดนะคะตำแหน่งต่อมามรณะได้ห้าเอ่อได้ ได้ห้าศูนย์ ห้าศูนย์ในที่นี้ให้ระวังสุขภาพเกี่ยวกับเบาหวานความดันโรคไตโรคหัวใจ มีเกณฑ์ที่จะเป็นโรคใดโรคหนึ่งไม่ต้องเอาไปทั้งหมดทุกโรค อันเนี้ยเป็นพูดแบบรวมๆกว้างๆนะคะ ทีนี้ตำแหน่งต่อมา <coughs> สุภะเกียรติยศชื่อเสียงวาสนาบารมีสำหรับเอ่อชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูจะมีวาสนาบารมีเกิดขึ้นไหมได้ สองแปด สองแปดในที่นี้เขาบอกว่าเกียรติยศชื่อเสียงวาสนาบารมียังไม่มี เราอย่าเพิ่งไปคิดการใหญ่นะคะ มันยังมีอุปสรรคติดขัดเกิดขึ้น มันอาจจะเหมือนกับเราเจอเจ้ากรรมนายเวรอ่ะ เพราะฉะนั้นน่ะพอเวลาที่มันจะทำท่าเหมือนคนที่จะผลักดันเราเนี่ย เขาก็พอมีเส้นที่จะผลักดันเราได้ เขาก็มีความรู้สึกว่าเราน่ะคือคนของเขา แต่ว่าด้วยด้วยการที่ เอ่อ มันหมายถึงด้วยการที่ว่าเราอ่ะมันยังเจอเจ้ากรรมนายเวรอยู่ มันก็เลยทำให้เขายังผลักดันเราไม่ได้นะคะสำหรับใครที่ทำงานประจำ หรือเอ้ยไม่ใช่ทำงานประจำทำธุรกิจส่วนตัว หรือคนที่ทำงานฟรีแลนซ์ต่างๆ ในช่วงเนี้ยมันอาจจะกลายเป็นว่ามีศัตรูคู่แข่งนะ ศัตรูคู่แข่งของคุณน่ะเป็นเพศเดียวกัน แล้วบางทีอาจจะไม่เป็นแค่เพียงศัตรูคู่แข่ง อาจจะไปยุแย่ใส่ร้ายป้ายสีทำให้ลูกค้าหรือทำให้เอ่อคนที่เขาจะให้งานคุณให้โอกาสคุณเขาไม่ให้นะคะ ทีนี้ ตำแหน่งต่อมา ละเอ่อ กรรมะการงานนะคะ การงานได้ไพ่ใบที่ยี่สิบสองไพ่ใบที่ยี่สิบสองเขาบอกว่าทำงานอะไรก็ตาม อย่าเหลาะแหละ อย่าโลเล ตั้งอกตั้งใจทำแล้วก็เอาจริงเอาจัง คุณก็มีโอกาสที่จะก้าวหน้าได้ในอนาคตข้างหน้านะคะ เพียงแต่ว่าถ้าเกิด เอ่อการงานของคุณที่ทำอยู่ในตอนนี้ มันอาจจะเป็นช่วงที่คุณ ได้งาน ได้งานที่ไม่ถนัด หรืออาจจะเป็นช่วงของการที่เรียกว่า งานท้าทายความสามารถเข้ามา แล้วคุณถ้าคุณมีความอดทน คุณก็จะสามารถทำจนสำเร็จข้ามผ่านไปได้ด้วยดี แต่ถ้าคุณไม่มีความอดทน คุณก็อาจที่จะทำแล้วไม่สำเร็จก็ได้นะนะคะ เพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับ ชาวราศีธนูหรือลัคนาธนู เพราะเป็นช่วงจังหวะของการที่เรียกว่าคิดอยากที่จะทำอะไรแปลกๆใหม่ๆ ที่มันท้าทายความสามารถและยังไม่เคยทำมาก่อน ถามว่าทำแล้วสำเร็จไหม ขึ้นอยู่กับความกระตือรือร้นของตัวคุณว่าทำแล้วจะเบื่อไหม ทำแล้วมันจะเสมอต้นเสมอปลาย คือทำอยู่ตลอดเวลาไหม หรือทำแล้วหายเงียบไปเลย ก็ไม่ประสบความสำเร็จนะคะ ตำแหน่งต่อมาลาภะโชคลาภ โชคลาภได้ ชิ้นที่หนึ่งสิบเอ็ดนะคะ เพราะฉะนั้นเลขเบิ้ลเลขคู่เลขเบิ้ลเลขคู่เลขหามต้องมาละถามว่ามีโชคลาภไหมในนี้ไม่ได้ขึ้นว่ามีโชคลาภแต่ถ้าใครคิดจะเล่นก็เล่น บ้านเลขที่หรือไม่ก็ทะเบียนรถได้นะคะหรือไม่ก็เล่น เอ่อ เขาเรียกว่า เล่นเลขเบิ้ลเลขคู่เลขหามเนี่ยมันถูกโฉลกของชาวราศีธนูนะคะ ตำแหน่งต่อมา วินาศวินาศในที่นี้ศัตรูลับๆมีไหมมี นะคะศัตรูลับๆบางทีจะทำทำทีมาเป็นมิตรกับเราแต่ว่าไม่ใช่มิตรจริงนะมิจฉาชีพมากกว่านะคะเพราะฉะนั้นศัตรูลับๆมีแล้วก็ยังยังคงที่จะ เกาะติดเราไปอีกนานยังคงที่จะคอยดูคอยจ้องจับผิด ถ้าเราไม่ทำผิดกฎกติกาใดๆเลยก็ไม่มีใครทำอะไรคุณได้นะคะ ในตำแหน่งนี้ถ้าถามถึงเรื่องจะมีคดีความเกิดขึ้นไหมใครที่ ยังไม่มีคดีความใดๆอย่าให้เกิดขึ้น นะคะ แต่ถ้าใครที่มีอยู่แล้ว มันก็อาจจะมีเกณฑ์กำลังที่จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีอาจจะมีเกณฑ์ของการประนีประนอมยอมความกันได้นะคะแล้วก็ ทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นสามารถหรือว่ากล้าทำงาน หรือว่ามีความกระตือรือร้นมากกว่าเดิมทีนี้ถ้าเราเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นทุกคนก็ต้องมีความกระตือรือร้นแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าชาวราศีธนูอยากรู้ว่าอนาคตบั้นปลายของชีวิตล่ะจะเป็นยังไงได้เจ็ดเจ็ดในที่นี้เขาบอกว่า เอ่อเจ็ดเจ็ดคุณอาจจะต้องเผชิญกับ โรคภูมิแพ้ อยู่ คือถามว่า อนาคตข้างหน้าไม่ได้บอกว่ารวยแต่บอกว่าเราอะไม่อยู่นิ่ง เรายังคงต้องทำงานอยู่แล้วก็อาจจะเผชิญกับสุขภาพที่ค่อนข้างจะย่ำแย่นะคะเพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าถามถึงว่าชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงไหมมันมีการเปลี่ยนแปลง แต่ว่ามันจะดีหรือจะไม่ดีเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับตัวเราต้องดูแลรักษาสุขภาพแต่ในโดมิโนบอกว่ามีโอกาสที่จะดีแต่ไม่ได้หมายถึงว่าจะรวยนะคะมีโอกาสที่จะดีขึ้นหรืออาจจะหมายถึงว่าคุณคาดหวังคุณคาดหวังว่าอนาคตข้างหน้าอยากจะให้ยิ่งแก่ยิ่งรวยแต่ถามว่าเป็นไปอย่างที่เราคิดไหมยังนะยังไม่เป็นง่ายๆหรืออาจจะไม่เป็นเลยก็ได้เพียงแต่อาจที่จะต้องเหนื่อยยันวันสุดท้ายของชีวิตเลยก็ได้นะคะจบคำพยากรณ์สำหรับชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูแล้วนะคะ ใครสนใจที่จะเรียนศาสตร์ไพ่โคโคโลโนเอ้ยไม่ใช่ศาสตร์ไพ่ศาสตร์ไพ่อีกแล้ว ศาสตร์โดมิโนทัก inbox มาที่ Facebook มาดามณัชคนอ่านดวงหรือใครสนใจอยากที่จะเช็คดวงกับมาดามเป็นการส่วนตัว ทัก inbox มาที่ Facebook มาดามณัชคนอ่านดวงหรือหรือ add ไลน์มาเลยก็ได้นะคะสำหรับ เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดาม แชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทาน และเป็นค่าครูให้กับมาดามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ